พี่น้องครับมันนี่ค่อนคำครับผมเขียวค่อนเดิม มาค่อนเดิม ซอยหนึ่งทับสามครับพี่น้อง มาต่อ ออกมาจากบ้านบ่ายสี่โมงครับ ที่กระซิบมืดล่ะ ประมาณครับมันนี่ มันนี่มากครับน้องเน่งรู้จักกันมันนี่มั้ง <laughs> แฟนคลับของ ทั้งช่องยูทูบครับน้องเน่งแล้วก็มีหมูมาต่อ โทรมาหาผม เน่งหมานครับได้สองตัวแล้วอ่านี่น้องเน่งครับ คนปทุมบัน ปทุมธานีนะครับเน่งเป็นคนพื้นที่ นะครับก็เลี้ยง มาพระท่านได้มีหมูต่อจากว่าต่อน้ำกันครับผม ก็เลยโทรมานัดเวลากันสี่โมงแรงครับพี่น้องออกมาต่อเน่งก็ได้สองตัว ตัวหนึงได้อยู่กลางซอยครับตัวหนึงได้อยู่ท้ายซอยตัวตัวนี้เสียงดี เสียงดีอยู่โค้มวนอยู่ ตัวของเน่งก็กำลังใส่บงนี้ครับท้ายซอยนี่มีริวตันขันอยู่นี่เด้ ได้ยิน นั่นนั่น อันนี้อันนี้เขาเน่งกันนะ พอได้ม่วนครับพี่น้องทำมาแรงมา <laughs> แต่เช้ายันค่ำผมก็อยู่กับนกกับหนูม่วนม่วนครับพี่น้อง หาคลิปหาหยังมาลงเรียน คลายเครียดนะพี่น้องเนาะ เมื่อนี้ผม ตื่นเช้าไปต่ออยู่ซอยข้างโรงแรมแอดสลีปครับได้มาแต้มหนึ่ง เอานกไปสองต่อมื่อนี้ มงคลสยามไปต่อ บ่อเข่า อีกตัวหนึ่งหนึ่งสยามครับพี่น้อง วันนี้ผมเอานกเลี้ยวออกต่อทั้งคู่เลย ได้แต้มเดียว เสียงบ่ใหญ่ครับ เช่นเลยของหนึ่งสยามเสียงบ่ใหญ่มื้อนี้ ครับ สรุปว่ามื้อนี้ผมต้อนนกทั้งเสาร์ทั้งแรงครับพี่น้องได้แต้มเดียว <laughs> แต่ว่าน้องเน่งมาบางแรงเลิกงานบ่ายสาม แล้วก็ได้สองแต้ม ขันดีดีอย่างแล้วก็ได้ขันดี เดี๋ยวมีโอกาส ถ้าครับที่ติดตามผมอยู่นะครับเนาะผู้ใดอยากไปร่วมทีม ไปต่อนกน้ำกันมันม้วนก็จังติดต่อมาได้ครับเด้อ โทรมานัดกันครับ ศูนย์ แปด เก้า หก หก เจ็ด แปด แปด สาม หนึ่ง โทรมาหากันเราโน้หัวมวนเรื่องนกเรื่องหนูนี่แหละพอได้มวนเนาะอยู่คนเดียวมันเหงาก็ หานกเขามาเล่นดีกว่าสันตัว <laughs> นะครับพี่น้องสำหรับวันนี้ผมเขียวข้อหนึ่งเขาจะปิดฉากเลยครับปิดฉากการแสดงไว้ที่กี่โมงไม่รู้น่าจะหกโมงแล้วมั้งนี่ อ่าสวัสดีครับพี่น้อง อย่าลืมแฟนคลับผู้ที่เขามาเบิ่งที่หลังกะ กดไลค์กดแชร์ผมเลยเด้อครับเด้อพอได้มวลมีกำลังใจหาข่าวหาคลิปให้พี่น้องเบิ่งกันมวลม้วนจากผมเขียวข้อเดิมครับพี่น้องสวัสดีครับ โอกาสมีสูงนั่นเอง พี่น้องมาซอย เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับตอนนี้ เสียงได้ยินตอนจอดรถครั้งแรกๆครับเป็นเสียงขันริวตันมาหลายค่ำพี่น้อง รวมยี่สิบสามสิบค่ำริวเลยครับ ตอนนี้ลงมาสนทนากันกับนกของน้อง เน่งละ เจ็ดเจ็ดเจ็ดโอกาสมีโอกาสมี เอาเป็นแรงใจให้ขอให้หมานหมาน ไปได้ก็ดีหมดแล้วครับพี่น้อง มานำกัน นี่ครับ กำลัง หันหน้าหันหลังนะแต่ตัดสินใจว่าสิ เข้าฟังไหนแค่นั้นนะ ครับ เสียงกลางเต็มๆครับพี่น้อง ว่ามีขัด ว่ามีนุนดอกโล่งๆเลยครับแต่เสียงมวนอยู่ เจิบ ตัวเมียที่ปีกปั๊บปั๊บตัวผู้กันรับอาจูกูจูกู นกเขาแล้วมันเป็นข้ามเขา เป็นใจนกเรามันเป็นแค่อย่างนี้ครับพี่น้องครับ นี่ครับนาทีสุดท้ายวินาทีสุดท้าย เอาเดี๋ยวก็เพี้ย มันน่าโมโหยังไงตัวเมียเลย โอ้ยโอกาสที่ตัวเมียจะเหยียบมีสูงมาก เขาเรียกว่าบัตรที่ไม่ได้รับเชิญครับ วันเธอแต่งงาน พี่ยังหน้าด้านมาดู ทั้งทั้งที่รู้ ว่าเธอไม่อยากให้มา บัตรเสือกโผล่มาทันทีครับพี่น้องครับ พี่น้องมาเป็นแรงเชียร์แรงใจนะครับเด้อ เอานี่ล่ะความมันเกิดขึ้นมองว่าอยากให้ตัวเมียขึ้นเหยียบครับพี่น้อง นกเข้าทีไรเครื่องบินมาทุกที เนียงเดินไปเลยเนียง เดี๋ยวตัวผู้มันจะเห็นแล้ววันหลังมันต่อไม่เข้า เสียวเหมือนกันเนี่ย โอ้ยตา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 ย อ่ะคอยเป็นวาสนาของเหน่งได้กลิ่วตันแต่ว่า เอาใจช่วยนะน้องนะเอาเอา เอาเข้าไป แต่ใจจริงอ่ะ บอกว่าให้เหน่งไปไล่ตัวเมียหนีเดี๋ยววันหลังมาต่อแล้วมันตัวผู้มันจะกลัว นานมีเฮเอาจับ ดวงยังมีอยู่ดวงยังแข็งอยู่ เอาละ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  โอกาสมีสูงอยู่ครับพี่น้อง ช่วงนี้ช่วงแบบ น้ำลายเหนียวครับพี่น้องเหืดขึ้นคอแล้วครับ ลุ้นๆกันไปพี่น้อง ตอนนี้แหนงกิ๊กจักกิ๊กจักเลยครับ เจ้าของนกว่าเป็นอันโยนกินแล้วครับพี่น้องเอ้ย นกต่อเขียวขนาดนี้เจ๊กทูทูทูครับ อยู่บ่ไก่กันกับค้อนนะครับพี่น้อง วนแล้วครับพี่น้องหันซ้ายหันขวาแล้วครับ มาไกลเขาไกลเขาครับพี่น้อง สิมืดฆ่าตายเลยบ่ ฮะ สินอกมืดที่ลีวะนี่ฮะ <laughs> โอ้ยตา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 ยเอาจับจับหนึ่งสองจับผู้กล้า ไก่อะไรพี่น้องไก่เข้ามาอีกนิดเชิบเชิบจิตแล้วเข้ามาอีกหน่อยสวรรค์น้อยน้อยไก่เข้ามาทุกทีทำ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  ทำทำตึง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 เครื่องบินมาแล้วเอา เอา มืดคักแล้วครับพี่น้อง เอาบินเที่ยวนี้แหละแม่นเลยครับ บินเที่ยวนี้แม่นแล้วหันหน้าหันหลังแล้ว one two three four โอกาสที่จะขึ้นมีครับพี่น้องเอ้า โอกาสจะน็อกมีครับพี่น้องครับ จับตาดูดีครับท่านผู้ชมครับแอนเตอร์ซินมีสิทธิ์ควักครับพี่น้องหนึ่ง สอง เอาเอาเอา ใจบนบานศาลกล่าวเลยหรือ <laughs> โอ้ย เยี่ยวเหนียวแล้วครับท่านผู้ชม เยี่ยวเหนียวแล้วครับมาแล้ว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 เอา เตรียมตัวครับหนึ่งรถมาครับพี่น้องนกที่เข้ากันรถแล่นมาแล้วบัดนี้เอาหนึ่งสองโดดก่อนรถมานะเดี๋ยวไม่ได้โดดนะ เอามันอาจจะเหลือครับพี่น้อง นับในใจไปเลยหนึ่ง สอง สองเก้ายาวๆครับเพิ่นพรมแดน สองจุดหนึ่ง <laughs> มีถึงนี้นะ สองจุด สอง สองจุดเก้า เอาสามยังไม่โดดครับพี่น้องครับ ตายตายเครื่องบินมาสามรอบแล้วนกยังไม่ลงเลย ไม่เหนียวครับพี่น้อง ไม่เหนียวครับนก <laughs> ขนาดนี้ <laughs> นางกระติกเรียกพี่อะเหนียวไหมล่ะ ไลออนแอร์มาลำที่สามลำที่สี่เข้าไปแล้วครับพี่น้อง โอ้ยมัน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  โอ้โอ้ย สิทธิ์ที่จะมีใช้จะหมดแล้วล่ะเนี่ย โทรไปอบตคลองสามให้เปิดไฟทางลาทางหน่อยนกกำลัง <laughs> จะมืดมองเห็นไม่เห็นเลย ฮะ ผู้บริหารของคลองสามจะไม่เปิดไฟวะเนี่ยจะทุ่มแล้วนะ เดี๋ยวนกบินเหยียบคอนไม่ถูก โอ้โหร้ายๆจริงๆไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ นกต่อไม่หายใจ ใกล้แล้วเว้ยใกล้แล้วเว้ยใกล้แล้วเว้ย ทนได้ทนไป อ้าวมีสิทธิ์ มีสิทธิ์ หรือว่าเราอยู่เหลื่อมแล้วมันชนพะเนียดอยู่ห่างไหมเนี่ย
ไม่ครับอยู่ใกล้
ไม่ก็ไม่ห่างนะ โอกาสแวบสองแวบอย่างนั้นเนี่ยกลางปีกออกมาเนี่ย
จะมืดแล้วเนี่ย
มาแล้วมาแล้วใกล้แล้ว มาแล้วมาแล้วคราวนี้ก็ปีนหลังคาโกงค่อยถลาลงไป เอามาเอามา มา จิกไหม รถ หนึ่ง สอง กระบวนสุดท้ายเร็ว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  เอา โอ้ตายแล้ว อ้าว คอยเป็นภาพปริศนาครับพี่น้องภาพนี้ทิ้งท้ายแค่นี้นะครับอ้าวแฟนคลับของเขียวคอนเดิม มาตามดูคลิปต่อไปว่า <laughs> เฉลยว่า ผมตัดภาพเลยนะครับตัดภาพเลยครับช่องนี้ช่อง ยูทูบ เขียวคอนเดิมตัดภาพไปเลยนะครับว่าจะได้ไม่ได้มาติดตามดูวันต่อไป คลิปปริศนาได้ครับพี่น้องว่า นกสิเขาเขาบอกเขาครับขณะนี้มืดนะครับ มืดมาก อยู่ตันตัวนี้พี่น้องว่าได้ก็ไม่ได้นะครับเอา นะครับกำลังยางมากครับ เอานกกำลังยางมาก พี่น้องว่าได้บ่ครับ ฮะเดี๋ยวมารอคำตอบอีกประมาณ วันอาทิตย์ผมจะลงคำตอบว่าได้วันนกตัวนี้นะก็ติดตามมาได้ครับพี่น้องยี่สิบสองมิถุนายนครับ ปิดเกมที่เวลา เกือบทุ่มแล้วครับพี่น้องปิดกับเลียวตันตัวนี้ครับพี่น้องสวัสดีครับ ครับพี่น้อง ยี่สิบสองมิถุนายนครับวันพฤหัสบดี ผมเขียวค้อนเดิมมากครับอ่านกต่อเจ้า หนึ่งสยามครับพี่น้อง ใส่ไว้นี่นี่ครับ พะเนียดกระหังอาจารย์ทุ่นครับพี่น้องเรียบร้อยครับ ดินพับพับพับ เก็บต่อยากหลาย เดี๋ยวลงมาเบิ่งน้ำกันนะครับพี่น้องเนาะ คักบอ บอกแล้วอย่ามันล้อเล่นกับกระหังกระหังปิดวิญญาณอาจารย์ทุ่นครับพี่น้อง อ่ะลงมาเบิ่งน้ำกันครับว่าหันผมไปเฝ้ามงคลสยามอยู่พี่น้อง ว่าเห็นว่าเสียงไหน ไปเฝ้าไอ้มงคลสยามกับนกเลี้ยวอยู่ครับ ก็เลยบ่ฮู้ว่าเสียงไหนพี่น้องเอ้ย ได้แล้วครับ พ่นขันอยู่พ่นตัวหนึ่งนกหลายหลายที่พี่น้องแถวนี้ โอเคครับพี่น้องครับคลิปนี้ อ่า หนึ่งสยามจัดให้พี่น้องวันนี้มากับหนึ่งสยามครับเนี่ยกระหังอาจารย์ตุ้นเรียบร้อยแล้วครับเด้อ เรียบร้อยเลย